บทที่แปดขบวนรถม้าของสกุลหยางถูกสั่งให้ชะลอไว้ที่เมืองซางโจวผ่านมาสามวันแล้วแต่หลี่ชิงก็ยังไม่ปรากฏตัวหยางเซียนเจียวเริ่มเป็นกังวลขึ้นมาบ้างแล้ว เขาไม่ได้เกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายกับองค์ชายสิบแปดแต่กลัวว่าผู้อื่นจะไม่ตอบรับข้อเสนอแลกเปลี่ยนหลานสาวอย่างไรเสียหยางอี้ก็เพิ่งสิบขวบหลี่ชิงไม่ใช่คนโง่การเลือกเอาคนหนูสกุลหยางที่อายุน้อยสุดเพื่อบอกปัดความรับผิดชอบในภายหลัง หยางเซียนเจียวรู้สึกเสียดายยิ่งนักแต่เรื่องความบริสุทธิ์ก่อนออกเรือนนี้หากหลี่ชิงไม่ป่าวประกาศหลานสาวคนเล็กก็ยังถือว่าตรงกับความต้องการของคนส่วนใหญ่ หยางเซียนเฉียวดีดลูกคิดพร้อมแล้วเขาเคยเสนอเรื่องนี้กับหยางเสวียนเยี่ยนแต่พี่ชายกลับดึงดันยอมหักไม่ยอมงอยืนกรานเสียงแข็งว่าจะให้บุตรสาวออกเรือนกับบุรุษที่รักใคร่พวกนางไม่มีทางส่งไปเป็นเครื่องมือเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างตระกูลหยางเซียนเจียวฉุนเยี่ยงนักพี่ชายของเขาคิดอะไรตื้นๆมีบุตรสาวไม่ใช้ประโยชน์จะเลี้ยงดูให้เปลืองเบี้ยไปใหญ่บ้านไหนที่มีบุตรสาวก็เหมือนมีน้ำครำที่พร้อมจะสาดออกไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายดังนั้นจึงต้องขายออกเรือนเพื่อแลกกับสินสอดจากบ้านสามีไม่เหมือนกับลูกชายที่พอจะสวมกวานก็สามารถรับราชการในราชสำนักไม่ก็สมัครเป็นทหารยิ่งไต่เต้าสูงมากเท่าใดก็ยิ่งนำเบี้ยมาสมทบในเรือนมากขึ้นเท่านั้น ท่านอาสามเราหยุดอยู่ที่นี่สามวันแล้วนะเจ้าคะเกิดอะไรขึ้นถือ รอน้องเล็กของเจ้าก่อน หยางเซียนเจียวมองหลานสาวคนโตที่เดินออกมาจากห้องพักรูปโฉมของหยางหวานแม้ว่าไม่ได้น่าเกลียดแต่ก็ยังเป็นรองหยางอี้ซึ่งมีท่าทีว่าจะเปล่งประกายในอนาคตเขาดีดลูกคิดในใจส่งให้สกุลชุยก็แล้วกันน้องเล็กหรือเจ้าคะน้องเล็กจะกลับมาสมทบกับพวกเราแล้วหรือเจ้าคะ และแล้วน้องเล็กจะเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะหยางหวานร้องถามอย่างเร่งร้อนท่าทางเป็นห่วงแต่ในใจนึกยินดีจากนี้หลางอี้จะแต่งงานกับบุรุษดีๆที่ไหนได้อีกอุตส่าห์มาถึงลั่วหยางแล้วน้องเล็กคงถูกส่งตัวกลับสู้เธอเป็นคนแรกกำมัง ดวงตาของแม่ทัพเหอนั้นหลีลง หลานใหญ่เจ้าคงรู้กำมังว่าสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด ในใจของหยางเสียนเจียวไม่ค่อยมีสติแม้เขาจะมีอนุหลายนางแต่สตรีเหล่านั้นไม่กล้าวุ่นวายไม่เหมือนกับบ้านของพี่ชายที่ตามใจบุตรสาวจนบางคนก็คล้ายกับมีการศึกษาแต่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรเอ่ยหยางเซียนเจียวกรีดสตรีสิ้นคิดดีที่คุณหนูใหญ่โตพอจะออกเรือนทันทีที่ถึงลั่วหยางของร้อนเช่นนี้รีบๆโยนออกไปจากมือจะดีกว่า ขออภัยด้วยเจ้าค่ะท่านอาข้าแค่เป็นห่วงน้องเล็กก็เท่านั้น คนฟังผุดยิ้มเหยียดหยันคนหายไปตั้งหลายวันเพิ่งจะมาห่วงอะไรตอนนี้ เจ้าอย่าลืมว่าท่านผู้นั้นเป็นคนเลือกน้องสาวเจ้าไป ทางที่ดีควรเตือนตนเองเอาไว้ หากอี้เอ๋อกลับมาแล้ว ก็ทำดีกับนางให้มากๆเจ้าค่ะหลานสาวที่ถูกดุแต่แต่ก้มหน้างุดนางเคยเป็นที่หนึ่งในสายตาบิดาจึงไม่ยินยอมพร้อมจะอยู่บ้าง ทว่าอย่างเซียนเจียวก็มีคิดจะอธิบายให้มากความทางเลือกของใครก็รับผิดชอบกันเองในเมื่อเลือกแล้วว่าจะไม่รับใช้ผู้สูงศักดิ์เช่นนั้นก็ได้แต่เกาะชายกระโปรงน้องสาวเพื่ออำนาจแล้วเปิดทางสุขสบายให้แล้วไม่น้อมรับอย่ามากล่าวหาว่าเขาไม่ดูดำดูดีก็แล้วกัน คอยจนบ่ายคล้อยรถม้าคันหนึ่งก็อยู่ตรงหน้าโรงเตี๊ยมสารถีเป็นผู้เปิดม่านบอกของคุณหนูตัวเล็กที่สวมชุดสีเหลืองสดใส ลงมาด้วยท่าทางนอบน้อมเฒ่าแก่ที่กำลังหาวอดวอดรู้สึกเหมือนเห็นทองคำอยู่ตรงหน้า จึงรีบกระวีกระวาดไปต้อนรับทันทีไม่ทราบว่าคุณหนูท่านนี้ต้องการพักกี่คืนหรือ อย่างอี้รอบหัวเราะในใจ คนทำการค้าขายประจบประแจงรวดเร็วยิ่งน่าเสียดายที่ต้องทำให้เฒ่าแก่ผู้ขยันขันแข็งผิดหวังเสียแล้ว ข้าแค่มาหาท่านอาเท่านั้นไม่ได้แวะค้างคืนหรอก เฒ่าแก่กลบเกลื่อนสีหน้าผิดหวังได้ทันทีเขารีบเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเชื้อเชิญให้อยู่กินอาหารแทน ถ้าเช่นนั้นคุณหนูไม่พักทานอาหารสักหน่อยหรือ หากอีกเดี๋ยวเดินทางไกล อย่างไรก็ควรเติมท้องให้เต็มไว้ก่อน เด็กหญิงยอมรับว่าเฒ่าแก่ผู้นี้ฝีปากดีนักแต่นางไม่มีอำนาจตัดสินใจด้วยไม่มีเงินติดตัวแม้สักอีแปะเดียวถ้าเอารถม้าไปขายก็คงได้หลายตำลึงอยู่หรอกแต่ไม่รู้ว่าโซ่อ๋องจะยินยอมหรือไม่ทันใดนั้นเสียงทุ้มก็ร้องสั่งมาจากประตูด้านใน เฒ่าแก่ยกสำรับเลยเฒ่าแก่ยิ้มร่าถูมืออย่างรื่นรมได้ได้ทันทีเลยนะขอรับ วันนี้กำไรงามอย่างเซียนเจียวให้คนคอยอยู่หน้าโรงเตี๊ยมตลอดเวลาเมื่อแน่ใจว่าอย่างอี้มาถึงเขาจึงให้คนไปตามหลานสาวอีกสามคนออกมาทันที ถัดกันมาหลายเพลาแล้วคนที่ควรถึงก็ควรถึงคนที่ควรแต่งก็ควรแต่งจะได้ดำเนินการตามแผนต่อไปสักทีแม้ว่าการเดินทางไปสู้โจจะไม่ทำให้เขาสูญทองไปสักกี่ตำลึงแต่กำไรจากการค้าที่รออยู่ข้างหน้าก็ทำให้เขาไม่ยินดีคอยสามสกุลตอบตกลงมาแล้วต้องเร่งตระเตรียมพิธีการอีกมากหลานเล็กกลับมาคนเดียวหรือ อย่างเซียนเจียวไม่ได้ถามอย่างอี้แต่เอ่ยกับองครักษ์ที่กลับมาเป็นสารถีจำเป็น โจติ้งเซียนเหลือบมองเด็กหญิงเล็กน้อยเมื่อเห็นว่านางนิ่งคล้ายไม่ใช่เรื่องของตนจึงเอ่ยว่า นายท่านบอกให้ข้ามาส่งคุณหนูเล็กพร้อมกับมอบรถม้าคันนี้ไว้ให้นางใช้ส่วนตัว รถม้ายังคงจอดอยู่หน้าร้านแม้สายตาของหลี่ชิงจะมีค่างวดไม่มากแต่เทียบกับรถม้าของสกุลหยางสามารถกล่าวว่าหรูหรากว่าหลายส่วนหยางเซียนเจียวที่กังวลมาตลอดจึงคลายใจเขาไม่สนว่าหลานสาวอีกสามคนจะถลึงตามองหยางอี้อย่างริษยาขนาดไหนแม่ทัพหนุ่มเพียงคีบอาหารเอาใจหลานคนเล็กให้มากยิ่งกว่าเดิมราคารถม้าและรถม้าที่โซ่ออกให้หลานเล็กอาจมากกว่าสินสอดของอีกสามสกุลด้วยซ้ำ หีบทองอยู่ข้างหน้าแล้วเขายังจะสนใจกระถางกรวดไปใหญ่ หยางอี้ไม่ได้สนใจพี่สาวนักเส้นทางนี้นางถูกบีบบังคับให้ต้องเดินยามนี้ต่อให้พี่ๆทั้งสามอิสาริษยาก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วทุกคนเป็นพยานได้ว่านางไม่ได้เต็มใจไปรับใช้โซ่อ๋องพี่ใหญ่กับพี่สามไม่ยอมขยับตัวที่แปดถูกไล่กลับมาเช่นนั้นจะโทษนางได้อย่างไรเด็กหญิงมองผู้เป็นอาที่คีบอาหารให้จนพูนถ้วยฉวยจังหวะที่อีกฝ่ายหันไปรินน้ำชาขวาถ้วยกลับมาแล้วพุยเข้ากินเงียบๆแอบคำนวณราคารถม้าและอาชาชั้นดีอีกสองตัวในใจสักพักก็หน้าซีดเมื่อคิดได้ว่าหนี้นี้น่าจะทบรวมกับยอดช่วยเหลือขององค์ชายสิบแปดโซ่อ๋องบัดซบผู้นี้ต้องการวางยาฆ่าเพื่อที่จะได้ทบหนี้ทั้งหมดจนต้องทำตามคำขอของเขาโดยไม่อาจบิดพลิ้ว ท่านอาข้าว่าคืนรถมาให้กับนายท่านจะดีกว่าเจ้าค่ะรับไว้เช่นนี้สะดุดตาเกินไป ตอนแรกหยางเสียนเตี่ยวคิดจะปฏิเสธแต่เมื่อมองดูม้าชั้นดีกับรถที่ต่อจากไม้มีราคาแล้วก็พยักหน้าลอบปาดเหงื่ออยู่ในใจเกือบหลงกลโซ่องเสียแล้วถ้าเขานำรถม้ากลับไปย่อมยากจะอธิบายกับราชทายาทหากหลีอิงละแวงแล้วก็เขาคงถูกปลิดชีพในทันใดราชทายาทไม่ต้องการคนทรยศหากเขาจะเป็นนกสองหัวก็ต้องทำตัวให้แนบเนียนคิดแล้วก็หันไปหาหลานสาวคนเล็กแต่ไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดหยางอี้ถึงไม่ต้องการรถม้า แต่นับว่านางได้ช่วยชีวิตเขาแล้วคราวหนึ่งหลานสาวผู้นี้เป็นสตรีนำโชคอย่างแท้จริง หลานเล็กพูดถูกรถม้าคันนี้ข้าไม่ขอรับท่านนำกลับไปเถิด โจติ่งเซียนรู้จักหลี่ชิงว่าหยางเซียนเจียวรับรถมาไม่ได้แต่เขาไม่คิดว่าเป็นเพราะคำชักจูงจากเด็กหญิงวัยสิบปีชายหนุ่มมองดารุณีที่พุยข้าวกินเงียบๆไม่สะทกสะท้านต่อสายตามุ่งร้ายของพี่สาวที่หวังจะได้พึ่งใบบุญคุณหนูเล็กผู้นี้ไม่ธรรมดาจริงๆเมืองรั่วหยางมีผังสี่เหลี่ยมกำแพงเมืองแต่ละด้านไม่เท่ากันเพราะข้อจำกัดทางพื้นที่แต่ละทิศมีประตูสามทางตรงกลางเข้าไปทางเหนือมีแม่น้ำรั่วตัดผ่านในแนวทิศตะวันออกและทิศตะวันตกพระราชวังตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออดีตเคยเป็นที่ประทับของอู่เจ้อเทียนแต่ยามนี้เป็นพระราชวังฤดูร้อนของฮ่องเต้ ฤดูนี้ยังไม่มีเจ้านายแปรพระราชฐานจึงมีเพียงบ่าวที่คอยทำความสะอาดจำนวนไม่มากเท่าใด จวนแม่ทัพเฮินนานตั้งอยู่ในจิ้งซิงฝางทางตอนเหนือของเมืองพอขบวนเดินทางผ่านเข้าประตูทางทิศใต้จึงต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะถึงขณะรถม้าข้ามสะพานเฉินจงทางตะวันออกมองเห็นสะพานฟูเฉียวที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่ไกลๆบริเวณนี้เป็นจุดชมทิวทัศน์แม่น้ำลั่ว ที่หนุ่มสาวนิยมในยามเย็น บ้านเรือนโอ่อ่าใหญ่โตนัก ที่นี่คือรั่วหยางหรือหากได้ไปฉางอันจะตาการตาขนาดไหนกันเล่า หยางอี้นั่งกอดเขาเงียบๆมองดูพี่สาวชี้ชวนชมกระเบื้องหลังคาเคลือบสีเขียวที่เป็นสิริมงคลแสงแดดสะท้อนจนสีเคลือบวาววับจับสายตาดูราวกับหยกมากราคาที่ผู้คนแสวงหามาครอบครองเรือนที่นี่กว้างยิ่งนักกำแพงจวนบางแห่งยาวเกือบสามเท่าของจวนสกุลหยางเลย พวกเราจะได้อยู่ที่นี่กันจริงๆหรือ อืม จากนี้ที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ของพวกเรา หยางอี้ไม่คิดว่าแม้แต่หยางจิ้งก็ไปไปกับเขาด้วย แต่ว่าพวกนางอยู่ฝ่ายเดียวกันไม่ได้ชาติก่อนหยางอี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าผู้ใดนางถึงขั้นกระโดดลงจากรถม้าวิ่งเหยาะๆอยู่ข้างๆเพื่อให้สามารถมองดูรั้วจวนสูงท่วมศีรษะได้ถนัดตาที่ป่าจะไม่มีสกุลใดมีเงินพอจะทาชาติหรือลักลงบนกำแพงและตัวเรือนพอได้เห็นสีสันแตกต่างจากเนื้อไม้ที่เคยพบจึงรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นธรรมดาจำได้ว่าคุณหนูชาวลั่วหยางที่ออกมาเดินเล่นกับบ่าวชี้ชวนหัวเราะขบขันต่อมาสตรีกลุ่มนั้นก็ถูกเรียกเข้าวังแต่ว่าสุดท้ายกลับไม่ได้รับการเหลียวแล นางไม่ได้ช่างคิดช่างแค้นแค่นึกถึงอดีตขึ้นมาก็อดสะทกสะท้านในใจชะตากรรมของผู้คนไม่ได้ ไม่รู้ว่าคุณหนูผู้นั้นจะจำได้หรือไม่ว่าหยางกุ้ยเฟยคือคนที่ครั้งหนึ่งพวกนางเคยหัวเราะใส่ รถม้าหยุดลงที่หน้าจวนหลังหนึ่งกำแพงทาทักสีดำวาดลวดลายด้วยชาติดูแปลกตาดูเหมือนเบี้ยหวัดแม่ทัพจะไม่มากอย่างเสียนเจียวจึงทาชาติทั่วกำแพงได้อย่างจวนข้างๆไม่ได้ชาติก่อนหยางอี้ไม่ได้สนใจเมื่อใครเป็นกุ้ยเฟยจึงได้เรียนรู้ว่าความมีหน้ามีตาของตระกูลวัดกันตั้งแต่รั้วจวน ถึงแล้วบ้านหลังใหม่ของพวกเจ้า หยางเซียนเจียวเอ่ยอย่างภูมิใจพาหลานสาวทั้งหมดสำรวจจวนที่ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษตอนที่สกุลหยางยังรุ่งโรจน์พวกเขาสร้างจวนเอาไว้ในหลายเมืองสำคัญต่อมาพอหยางวางถูกสั่งประหารแต่ละคนก็เร่งคว้าโฉนดไปไว้กับตัวบางคนนำไปขายและเอาเงินไปซื้อที่ดินผืนใหม่เพราะไม่อยากให้ทางการเข้ามาวุ่นวายแต่บางคนก็เก็บรักษาเอาไว้เพื่อคอยเวลาทวงคืนความยิ่งใหญ่ให้กับตน เรือนในจวนสกุลหยางเป็นเรือนสี่ประสานประตูจวนตั้งอยู่ทิศเหนือของเรือนหลักจึงอยู่ทางทิศใต้เป็นห้องรับรองแขกของหยางเสียนเจียวและที่พักของเขามีเรือนรองอีกสองฝั่งเรือนหนึ่งเป็นของบุตรชายหยางเจี้ยนอีกเรือนยามนี้แบ่งให้สี่พี่น้องอยู่ด้วยกัน เจ้าใช้พื้นที่มากเกินไปแล้ว พี่ใหญ่ท่านเป็นพี่ต้องสละให้น้องต่างหากเล่า หยางอี้มองดูพี่ใหญ่กับพี่สามทะเลาะกันด้วยสายตาเงียบๆข้างๆก็คือพี่แปดที่อมยิ้มน้อยๆก่อนหันมามองด้วยสายตาที่รอริษยาพาดผ่านครู่หนึ่งหากไปนานในชาติก่อนก็คงไม่รู้แต่หยางอี้แน่ใจว่าพี่สาวผู้นี้เริ่มมองกระดานของหยางเสียนเจียวออกบ้างแล้วหยางจิ้งเอ่ยเบาๆ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา รอนแรมมาไกลเกือบเดือนเพื่อพบว่าบ้านที่ปาโจนั้นกว้างขวางยิ่ง หยางอี้ยิ้มรับผู้คนล้วนอพยพเข้ามาที่เมืองหลวงจวนที่พักราคาแพงยิ่งในเมื่อตัดสินใจออกเดินทางแล้วใหญ่ไพร่ถามถึงคนหลัง ที่ดินในเมืองหลวงมีค่าประดุจทองคำต่อให้เป็นเมืองหลวงแฝดอย่างลั่วหยางที่เกิดข้อพิพาทลุกล้ำอาณาเขตกันบ่อยยิ่งยากที่คุณหนูคนหนึ่งจะมีเรือนเป็นของตนเองไม่เหมือนปาโจที่พื้นที่กว้างขวางแต่ละบ้านยังเป็นเจ้าของที่นาหลายสิบผืนชาติก่อนหยางอี้ฟังหลี่หลงจีเล่าถึงความขัดแย้งของขุนนางจนนายแม้ทะลุหูขวาไปหูซ้ายกระแซงฉาวล้ออ่อนหวานปลอบเขาด้วยถ้อยคำซ้ำๆดีดผีผาให้ผ่อนคลายดวงตาผู้เป็นพี่สาวปรากฏรอยยิ้มแปลกใจ น้องเล็กปราดเปรื่องนักเหตุใดข้าไม่เคยรู้ก่อนเล่า หยางอี้กระตุกยิ้มอยู่ด้วยอย่างไปนานๆพี่แปดก็จะรู้เองในใจคิดอย่างแต่กลับเอ่ยไปอีกทางทุกคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดพี่แปดเองเหมือนกันไม่ใช่หรือ นางเย้าถึงความพยายามของพี่สาวที่มีต่อโซ่อ๋องน่าเสียดายที่องค์ชายสิบแปดไม่เหลือบแลสีหน้าของคนฟังน่าเกลียดมือสั่นเทาเมื่อพบว่าหยางเสียนเจียวปฏิบัติต่อหยางอี้ดีกว่าพี่น้องคนอื่น วาสนาไม่เทียมเท่าใดใดจะกล้าก้าวเท้าพร้อมกัน นกเกิดจากรังเดียวใครจะรู้ว่ากลายเป็นหงส์หรือกา หยางจิ้งเรียนปรัชญามามากกว่าใครในหมู่พี่น้องอย่างหวาและหยางซินมักตอบโต้ไม่ทันแต่เวลานี้กลับเป็นนางที่ไม่อาจสะท้อนถ้อยคำคืนให้หยางอี้ น้องเล็กสูงส่งวันนี้ใครจะทราบว่าวันหน้าจะล่วงหล่นหรือไม่ หยางจิ้งได้ยินผู้เป็นอากระซิบว่าผู้สูงศักดิ์ก็คือท่านอ๋องคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอ๋องร่วมสกุลหรือว่าอ๋องแต่งตั้งก็ล้วนแต่ติดปีกให้กับผู้รับใช้ทะยานฟ้าแล้ว เป็นหงส์ขาวที่ผู้คนพากันจับจ้องส่วนคนที่เหลือก็กลายเป็นอีกาหลบเร้นอยู่ใต้เงาแห่งความรุ่งโรจน์ ทั้งทั้งที่นางตั้งใจจะเสี่ยงพาตนเองไปรับใช้แล้วแต่ยังไม่ทันได้เปิดม่านก็ถูกผลัดร่วงจากรถม้า หยางจิ้งจึงได้แต่ถามว่านางผิดที่ใดกันเล่าเพราะนางไม่ใช่คุณหนูที่มีอายุน้อยที่สุดของสกุลอย่างนั้นหรือ นางไม่ใช่หยางหวานหรือว่าหยางซินที่มองกระดานไม่ออกเอาแต่อ้างว่าจะสัมผัสตัวบุรุษได้ก็ต่อเมื่อออกเรือนบิดาไม่อยู่แล้วจะแสร้งทำเป็นคุณหนูผู้บริสุทธิ์ไปใหญ่ หากจับใจผู้ยิ่งใหญ่ได้สักคนต่อให้ต้องแต่งเป็นภรรยารองหรืออนุก็ยังมีชีวิตสุขสบายกว่าแต่งให้ภรรยาเอกของขุนนางปลายแถวอย่างจิ้งแน่ใจว่าอย่างเซียนเจียวจะต้องให้พวกนางออกเรือนไปกับขุนนางที่สนับสนุนเขาแต่จะเป็นใครมีอำนาจมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของพวกนางตอนนี้อย่างอี้ชิงตำแหน่งดีที่สุดไปแล้วอย่างน้อยนางต้องคว้าคนที่มีตำแหน่งรองลงมา อย่างอี้มองดูพี่สาวยิ้มน้อยๆก่อนดึงผ้าห่มขึ้นคลุมศีรษะจบบทสนทนา พี่สี่วันนี้ก็ส่วนวันนี้วันหน้ายังไม่นานก็รู้แล้วอย่างจิ้งคิดจะปีนศีรษะนางหรือ อย่างอี้จะปล่อยให้พี่สาวทำเช่นนั้นได้อย่างไรชาติก่อนนางไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างก้าวไปถึงกุ้ยเฟยชาตินี้นางมีเวลาตะเตรียมแผนการต่อให้ไม่ได้อยู่ข้างกายหลี่หลงจีก็ไม่เลวร้ายไปกว่าอย่างจิ้งอย่างแน่นอน พี่แปดขอให้ท่านไม่เป็นไม้พอสามีตายเหมือนชาติก่อนก็แล้วกันพอครั้งนี้คงไม่มีหลี่หลงจีเอื้อมมือมาโอบอุ้มครอบครัวของหยางกุ้ยเฟยอีกต่อไปชีวิตใครชีวิตมันหาทางรอดด้วยตนเองเถิด คุณหนูหยางถึงจวนแม่ทัพแล้วขอรับ คำรายงานจากสายสืบที่แฝงตัวอยู่ในลู่หยางทำให้หลี่ชิงยกยิ้มน้อยๆหลายวันแล้วเขาส่งนางกลับขบวนสกุลหยางความเร็วในการเดินทางเพิ่มขึ้นถนัดตาแต่พอไม่มีเสียงเจียวจ้าวแล้วรู้สึกเหงาหูอยู่เหมือนกันเป็นเขาเองที่ยั่วโมโหนางอย่างน้อยได้ยินเสียงตวาดก็ทำให้รู้ว่ามีนางอยู่ข้างกายไม่ใช่เพียงร่างไร้วิญญาณ โจติงเสียเล่า ถามถึงองครักษ์ที่สั่งให้เฝ้าดูแลดารุณีที่เขาต้องรับผิดชอบ เห็นบอกว่าปลอมตัวเป็นขอทานที่ตลาดทิศเหนือขอรับ จิงสิงฟางอยู่ติดกับตลาดทิศเหนือบริเวณนั้นเต็มไปด้วยจวนขุนนางทั้งใหม่และเก่าหลี่ชิงจำได้ว่าจวนที่หยางเสียนเจียวอยู่เป็นบ้านเดิมของสกุลหยางก่อนที่จะถูกปิดร้างภายหลังการลงทัณฑ์ของหลี่ซือหมินผ่านมาหลายสิบปีจนผู้คนรบลืมหมดแล้วแต่ไม่คิดว่าที่ดินผืนนั้นจะไม่ได้เปลี่ยนมือแม้สักครั้งเดียวเขาเคาะนิ้วกับมวนไม้ไผ่ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะเบาๆ ที่ดินผืนงามเช่นนั้นไร้คนรุกล้ำคงไม่อาจดูเบาคนสกุลหยางเป็นที่แน่นอนแล้วว่าต้องมีใครสักคนดูแลอยู่เบื้องหลัง ข้าจำได้ว่าท่านลุงมีจวนหลังหนึ่งอยู่ที่จิ้งซิงฝาง เจ้าให้เขาไปดูถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ติดกับจวนสกุลหยางเมื่อสามปีก่อนเกิดข่าวว่าจิ้งซิงฝางมีผีออกอาละวาดหลายบ้านเลยประกาศขายหรี่ช้างวางให้อู่จงผู้เป็นลุงซื้อเก็บไว้ไม่คิดว่าจะได้ใช้ในเวลานี้ ท่านอ๋องจะเข้าไปอยู่หรือขอรับ อืม ไปทำความสะอาดให้ดี ส่วนจะให้ใครอยู่อีกนั้น อีกเดี๋ยวเขาก็ได้รู้แล้ว เว่ยหลงสิงที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังผู้เป็นนายรู้สึกซับซ้อนเขาเริ่มตามความคิดองค์ชายสิบแปดไม่ทันแล้วท่านอ๋อง คงจะไม่ได้ให้หยางเซียนเยี่ยนไปอยู่กระมัง ต่อให้ท่านจะซ่อนใบไม้ในป่าแต่แบบนั้นจะใกล้ตายหยางเซียนเจียวเกินไปกระมัง ข้าพูดว่าจะทำอย่างนั้นหรือ หลี่ชิงเงยหน้าจากมวนไม้ไผ่เลื่อนสายตาไปสบกับองครักษ์พร้อมความรู้สึกประหลาดใจเขานัดหมายหยางอี้ให้พบกันที่ฉางอันไม่ใช่ทั่วอย่างสักหน่อยเหตุใดจะต้องส่งตัวประกันไปใกล้นางด้วยเล่าถ้านางรู้ตัวแล้วไม่ยอมมาตามนัดหมายจะทำอย่างไรแผนการเจ็ดตลบของเขาหากถูกนางรู้ก่อนก็คงไม่ตื่นเต้นเอา เปล่าขอรับแต่ไม่ว่าจะเป็นนายท่านคนไหนก็ล้วนแต่เป็นท่านอ๋องไม่ใช่หรือหากเปิดเผยโดยเร็ว จะได้ดึงคุณหนูเล็กมาอยู่ฝ่ายเราไวๆ คำว่าเราจุดรอยยิ้มอบอุ่นบนดวงหน้าคมคายแต่หลี่ชิงกลับส่ายหน้าเจ้าเห็นข้าเป็นตัวอะไรคิดว่าข้าต้องการตัวอย่างอี้ขนาดนั้นเชียวหรือ หรือว่านายท่านไม่ได้ต้องการตัวคุณหนูเล็กเล่า แต่ว่าที่ผ่านมาเว่ยหลงชิงยกมือเกาท้ายทอยอุตส่าห์ลงใต้ไปช่วยเหลืออย่างเซียนเหยียนโดยเฉพาะยังจะบอกว่าไม่ต้องการอย่างอี้อีกหรือเอ๊ะหรือว่าโซ่อ๋องกลับตัวเป็นนักบวชแล้วเล่าอมิตรพุทธเทียนชินผู้มีความสุขหาที่เปรียบมิได้ ว่าแต่ท่านอ๋องจะออกบวชในศาสนาใดกันเล่าหลี่ชิงเห็นท่าทางประเดี๋ยวขมวดคิ้วประเดี๋ยวรอบอมยิ้มขององครักษ์ก็นิ้วหน้าที่ผ่านมาทำไมไม่ไม่มีอะไรขอรับ องครักษ์หนุ่มไม่กล้าเอ่ยเมื่อเลื่อนสายตาไปหาสหายที่ผ่านประสบการณ์มาเหมือนกันก็ได้แต่ก้มหน้า ปกติท่านไม่ชอบสตรีไร้มารยาทไม่ใช่หรือยอมลงให้คุณหนูเล็กขนาดนี้ยังจะกล่าวว่าไม่ปรารถนาอีก โซ่อ่องถึงวัยออกเรือนแล้วผู้ติดตามอย่างเขาก็หวังจะให้อีกฝ่ายเป็นฝั่งเป็นฝาโดยเร็วอย่ามีสกุลอู่และสกุลเจ้าพยายามส่งคุณหนูสายตรงและสายรองมาให้ชายหนุ่มแต่หลี่ชิงกลับไม่เหลือบแลและสักคน ดูเหมือนว่าเจ้าจะใส่ใจเรื่องของข้ากับคุณหนูเล็กเหลือเกิน ท่านอ๋องต่อให้คุณหนูเล็กดื้อรั้นไปบ้างแต่อย่างไรนางก็ใกล้ชิดท่านเพียงนั้นแล้ว หากไม่แสดงท่าทีให้ชัดเจนเกรงว่านางต้องคลองตัวอยู่ในสกุลอย่างแล้ว เว่ยหลงชิงรวบรวมความกล้าเอ่ยแม้จะกล่าวแบบไม่มีใครเห็นแต่องครักษ์คุ้มกันโซ่อ๋องก็ไม่ได้ควักลูกตาทิ้งอย่างอี้เสียเกียรติแล้วหากปล่อยให้นางแต่งกับคนอื่นพวกเขานี่แหละที่ทนไม่ไหว ไม่ทราบว่าจะทักพาตัวว่าที่ประชายามให้ท่านอ๋องตอนนี้เลยจะได้หรือไม่ ข้าแสดงท่าทีไม่ชัดเจนตรงไหน คุณหนูเล็กเพิ่งสิบปีฤดูยังไม่มาด้วยซ้ำ หากข้าแต่งนางเข้าจวนตอนนี้ผู้อื่นจะลือว่าข้ามักมากหรือไม่เล่า ฟังองครักษ์แล้วหลี่ชิงก็ปวดหัว เรื่องกลยุทธ์รับศึกก็คุยกันได้หรอก แต่พอเป็นเรื่องการใช้ชีวิต ทหารพวกนี้คล้ายทำสมองหล่นทุกที เอ๊ะ ท่านอ๋อง จะแต่งคุณหนูเล็กหรือขอรับ หลี่ชิงขมวดคิ้ว ไม่เช่นนั้นข้าจะส่งโจติ้งเสียนไปทำไม ส่งคนคุ้มกันมือดีไปเช่นนั้นแม้แต่หยางเซียนเจียวยังรู้เลย ข้าน้อยยังคิดว่าให้เขาจับตามองหยางเซียนเจียวเสียอีก องครักษ์หลายคนพยักหน้าสนับสนุน คนที่ไม่ได้ลงใต้ไปด้วยกันก็แอบกระซิบถามอย่างสนใจ โจติงเซียนเป็นมือขวาของข้า เจ้าคิดว่าข้าส่งเขาไปทำเรื่องเล็กๆ อย่างจับตาดูแม่ทัพที่ไม่สลักสำคัญคนหนึ่งหรือ ถ้าถ้าเช่นนั้น ท่านอ๋องจะอภิเษกพระชายาเมื่อไรขอรับ พอได้รับคำยืนยันเว่ยหลงชิงก็เปลี่ยนท่าที แทบจะวิ่งออกไปซื้อผ้าสีแดง มาตกแต่งจวนทัพกระไอมงคล พี่สาวของนางยังไม่ได้ออกเรือน ไม่ต้องรีบเร่ง ผู้ที่มาจากลั่วหยางเอ่ยในทันที ดูเหมือนว่าทันทีที่คุณหนูทั้งสี่มาถึง จะมีแม่สื่อจากหลายบ้านไปทาบทาม อีกไม่นานสกุลหยางน่าจะมีงานมงคล หลี่ชิงกระตุกยิ้ม ชุย เผย ลิ่ว จับตาดูสามสกุลนี้เอาไว้ให้ดี องครักษ์ตาค้าง ท่านอ๋อง ทราบได้อย่างไรว่าสกุลฉุย สกุลเผย และสกุลลิ่ว ส่งแม่สื่อไปที่สกุลหยางด้วยหรือขอรับ เว่ยหลงชิง มองผู้เป็นนายราวกับเห็นเทพยดา ติดตามท่านอ๋องไม่เสียเปล่าโดยแท้ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ใครรู้ล่วงหน้าถึงเจ็ดเก้า
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ